กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Silver and Blood นั่นเองครับกับตัวละครใหม่อย่างไอโอนาบรรพบุรุษนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเตรียมมาแบบโหดๆเลยนะครับผมในการสุ่มวันนี้จริงๆเนี่ยผมอยากจะได้สักปลด3นะครับผมขึ้นไปแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในตู้นี้ด้วยนะครับผมว่า rate การันตีเนี่ยมันจะเป็นยังไงส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตู้นี้มันเกลือรู้สึกว่า rate มันออกยากผมเคยบอกไว้แล้วนะครับผมว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครบริพันธ์ระดับ SSR แบบธรรมดาแล้วก็จะมีทางด้านของบรรพบุรุษนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัว limited จริงๆอ่ะให้ไปรอทางด้านของบรรพบุรุษซึ่งผมบอกมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่ดองตั้งแต่ต้นเกมหรือบางคนก็ไม่ได้ดองเอาจริงเนี่ยผมคิดว่าคนที่สุ่มมาก่อนหน้านี้นะครับผมมี2ตัวละครที่โหดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าแม้แต่ผมได้ไอโอนามาเนี่ยมันจะสามารถแทน2ตัวละครนี้ได้หรือเปล่านั่นคือลาเมียอันนี้เป็น damage ที่มี heal ให้กับเพื่อนนะครับผมอันนี้โคตรดีนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของดันคาโลครับแต้ม ulti เนี่ยโคตรที่จะน้อยครับเป็นสาย support ที่ damage ไม่ได้น้อยเลย2ตัวนี้เนี่ยโคตรที่จะ the แบกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุ่มไอโอนามาปลด3นะครับผมใจจริงอยากได้ปลด3นะถ้าเกิดว่าไม่ออกก็ทำใจเอาก็แล้วกันอ่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ rate การันตีกันดีกว่าโอ้โหโปรไฟล์โคตรสวยอ่ะแล้วก็แบบตาน้ำเงินแดงแฟนคนใหม่ของผมเอง <laughs> โอเคนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าเหมือนกับที่ผมบอกไปในรอบที่ว่าจะมีไอโอนาเข้ามาเลยเนาะถ้าเกิดว่าเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยมันจะมี rate ประมาณเวลาออก SSR ใช่ไหม 50% แต่ตู้นี้นะครับผมมีเพียงแค่ 25% เท่านั้นซึ่งคุณจะได้ 25% ทุกครั้งที่คุณได้ SSR ใช่ไหมล่ะและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้การันตีล่ะการันตีมีให้นะครับผมคุณจะได้รับไอโอนาอย่างแน่นอนเมื่อคุณสุ่มประมาณ120 ครั้งก็ไม่ได้ถือว่าแย่ถ้าเกิดว่าใครดองมานะแต่ถ้าเกิดว่าใครสุ่มทุกตู้อันนี้ก็ทำใจครับแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเกมเนี่ยเขาได้มีการประกาศแล้วว่าเขาจะมีการแจกสุ่มฟรีในทุกวันนะครับผมประมาณ50 ครั้งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตู้หน้าตู้ที่2นะเพราะว่าตั้งแต่เกมเปิดก็มีดันคาโลใช่ไหมล่ะสุ่ม50 ครั้งแล้วก็ตู้ที่2ก็จะเป็นทางด้านของเบลล่าไลจีรังอันนี้ก็เป็นตู้ที่2ครับแล้วก็ตู้ที่3ก็คิดว่าน่าจะจบทางด้านของไม่ใช่จบดิมันจะมีตู้เข้าช่วงหลังอยู่นะครับผมทุกคนก็รอสุ่มกันแล้วกันเนาะซึ่งตรงนี้ไอโอนาเหนือกาลเวลาครับตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะสุ่มประมาณ60 ครั้งครับการันตีได้ SSR อย่างแน่นอนแต่ไม่ได้รับประกันนะว่าจะเป็นทางด้านของไอโอนานะครับผมมี rate ประมาณ 25% ครับและก็ตู้นี้นะครับผมเนื่องจากเป็นตู้บรรพบุรุษจะไม่ได้ใช้ทางด้านของตู้กาชาเดิมนะครับผมที่เป็นเบลล่าไรจังเห็นไหมจะไม่มีประวัติเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครสุ่มค้างไว้สักประมาณสัก 70-80 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะรอทางด้านของตู้บรรพบุรุษตู้หน้ามานะครับผมมันก็จะมานับต่อเนาะแต่ตู้บริพารระดับ SSR ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่นับพูดไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมดังนั้นก่อนที่เราจะไปดูการสุ่มกันนั้นผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWPAY PowerPay หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมสำหรับ Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยผมขอแนะนำเป็น LD Player 9 เลยครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์คนหลายหน้าจอครบจบที่ LD Player 9 อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณมี PC และอยากเล่นเกมมือถือต้อง LD Player 9 ครับเอาละนะครับผมสำหรับตู้นี้เนี่ยไอโอนาเป็นสายนักยิงใช่ไหมผมได้มีการไปเอาทางด้านของเบลล่าในรอบที่แล้วกดเข้าไป10ครั้งเมื่อวานนี้มันก็เลยลดลงนะจริงๆผมมีตัวสุ่มเยอะกว่านี้ลดลงไปปุ๊บนะครับผมได้เบลล่ามา2ตัวครับแล้วก็บททะลุเกิน3จุดนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะเกมนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเลย <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดอกแรกกันเลยดีกว่าครับปุ๊บนะครับผมมาทุบไปแล้วครับผม1ครั้งตุ้มผมว่าน่าจะได้สัก เอาบท2กันแล้วกันนะครับผมปุ๊บยกโอ้โห โคตรที่จะเกลือ <laughs> เอาใหม่นะครับผมขอร้องล่ะอย่าเอาผมสุดเกมนี้ปุ๊บ1ครั้งครับ2ครั้งครับแล้วก็ครั้งที่3ยกเฮ้โอ้โหมาแล้วครับผม เบลล่า <laughs> ไม่ใช่ดิเบลล่าไอโอนาแม่งปากเสียตบปาก <laughs> ว่ามันต้องมานะครับผมแล้วกดข้ามไปเลยนะปุ๊บแล้วเป็นอะไร ขอดีๆฮึบ
私に近づいた最初の人間として
หลุดเลทไปแล้ว ไอ้เหี้ยได้ทางด้านของบรรพบุรุษแต่ไม่ใช่ไอโอนา
何か褒美を与えるべきかし
<laughs> โอ้โห มาทำไมเนี้ยนะครับผมโอเค ดูเลทไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไร20ใบแรกเองเราอย่าไปตื่นเต้นครับแล้วก็ปรากฏกันไปต่อแน่นอนครับว่ามันต้องมาทุบ1ดอกแล้วก็2ดอกครับแล้วก็ยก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 โอ้โหไม่ยกครับผมนะแตกไปดอกแรกครับผมอ่ะไปกันต่อครับปุ๊บ เสียไปหมื่นแรกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยหลุดเลท หลุดเลทก็ได้ตัวดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้ใช้อ่ะแล้วเราก็ไปกันต่อครับผมตอนนี้เหลืออยู่ 50,000 เรายังมีไปต่อเรื่อยๆครับยังไงเราก็ต้องได้การันตีเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนโอ้โหหลุดเลทเอ้ยไม่หลุดเลทดิไม่ออกครับผมไปกันต่อครับปึ๊บเริ่มหัวร้อนละ <laughs> ขอร้องออกมาเหอะฮึบทุบดอกที่2แล้วก็ยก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  ไม่ยกว่ะ นะครับผมไปเท่าไหร่แล้ววันนี้1 2 3 4นะครับผม4ครั้งครับ โอ้ยทำไม เกมทำกับเราอย่างนี้ปุ๊บมันจะเหลือ 40,000 แล้วเนี่ยทุบดอกนี้แล้วออกปุ๊บเข้าไปครับผมแล้วก็ยก นั่นแหละไม่ต้องการันตี60ยกได้แล้วและทีนี้ขอ2ตัวเลยได้ไหม กดข้ามครับแล้วเป็นใครอึบอึบมาเหอะ
ら。明るすぎる場所は好かない。
กินเลนครับผมยังหลุดครับเลท 25% บอกเลยว่านี่แหละของจริง <laughs> โอเคก็ยังไม่ออกครับผมจากการันตีหรือเปล่าตอนนี้70ครั้งไปแล้วครับทุบ1ดอกครับผมทุบดอกที่2ครับแล้วก็ยกยกโอ้โหไม่ยกว่ะ ผมว่ามีการันตีอ่ะ มีการันตีแน่ๆอ่ะ20ใบครับผมทุบแล้วก็ทุบดอกที่3เรียบร้อย ความฝันที่จะได้ปลด3รู้สึกว่าลิบลีครับผมลิบลียังมากเลยปุ๊บ1ดอก2ดอกแล้วก็ยกเถอะ นั่นแหละมันจะได้ไม่ต้องการันตี <laughs> โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตฟังเสียงก่อนนะครับผมหลับตาฟังเสียงว่าจะเป็นเสียงของใครปึ๊บ อ่ะกดข้ามกดข้าม เสียงแบบนี้มันเอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องกดข้ามปึ๊บเสียง ไอโอนา ไม่มีเสียงเลย เฮ้ยใครวะเอ้าไอโอนามาไอเชี่ยยังไม่การันตีถือว่าได้นะครับผมโอเค ยังไม่ครบการันตีแต่ว่ามันก็นับไปแล้วใช่ไหม100ครั้งนะครับผม100การสุ่มได้ไอโอนา <laughs> ซึ่ง มันต้องเป็นแบบว่า100ครั้งไม่ได้ไอโอนเอ้ย120ครั้งไม่ได้ไอโอนามันจะออกอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คือมันออกถือว่าประหยัดไปประมาณ20ตัวกันแล้วกัน <laughs> โอเคของรางวัลตรงนี้ก็กดรับไปครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นอัพสายใหญ่ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกดกันต่อเอ้าไม่ใช่นี่ว่า แทนการสุ่มเลยเหรอเช็ดเคของดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีทุกวันไหมวะเนี่ยถ้ามีทุกวันเนี่ยผมต้องหยุดนะเนี่ยโอเคเอาล่ะเท่าที่อ่านดูเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นการสุ่มเอ้ยมันจะเป็นการ reset นะก็คือน่าจะได้แค่นี้แหละใช่ไหมหรือว่ามีให้อีกรอบไม่มีนะ โอเคไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเรากดกันไปต่อเลยดีกว่าถือว่าเป็นของแถม10ครั้งของแถมเนี่ยมาไอโอนาเลย1 2ครับผมแล้วก็3ปุ๊บนั่นแหละนั่นแหละผมจำเสียงไอโอนาได้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หูฟังแป๊บแล้วก็หลับตาฟังครับเสียงแบบนี้มัน ใครวะโอ้โหเสียงผู้ชายไอชิบหาย <laughs> โอ้โหเอ้ายังมีสุ่มต่อนะครับผมอ่ะ มันมีอยู่ประมาณ3ครั้งอ๋อโอ้โหได้สุ่มฟรี30ครั้งเลยนะแหมของดีแบบนี้เราก็สุ่มกันต่อดีครับ <laughs> ถือว่าประหยัดเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีการันตีเยอะกว่านี้มันน่าจะดีนะฮึบ เหมาะสำหรับคนที่ดองเลยอ่ะสุ่มได้100ครั้งคือเพิ่มมาอีก30ครั้งฟรีอ่ะไปกันต่อครับผมของฟรีเราหลุดเลทมาแล้วครับ <laughs> แล้วก็รอบนี้ปุ๊บถ้าหลุดเลทขอบรรพบุรุษก็ได้ไม่ต้องเป็นแบบหน้าตู้ขอเป็นตัวอื่นก็ได้นะ <laughs> แต่เรียกไม่มาเอ้ยอึ๊บไปกันต่อครับผมตอนนี้กำลังจะหลุด 30,000 เพชรยังไงวันนี้เราก็สุ่มให้หมดตูดไปเลยปุ๊บรอบที่2ครับแล้วก็ยกยกโอ้โหไม่ยกว่ะ ผมว่าได้ปลดหนึ่งนี่แหละ <laughs> ไอโอน่าโอ้โหเล่นจัดเลยอ่ะ ทุบไปอีก1ดอกแล้วก็ นั่นแหละมาแล้วผมขออนุญาตฟังเสียงแป๊บ ไอโอน่ามาเหอะนะปุ๊บเสียงแบบนี้มัน ใครวะ
私はずっと
เฮ้ยเสียงผู้หญิงโอ้โหไอโอน่าแปลกๆ
過去と未来を交錯して生まれる。
ไอโอน่าร่างนี้แปลกนะ แปลกมากเลย โอ้ แม่งเอ้ย น่าจะได้ปลด1เท่านั้นแหละทุกคนดูทรงแล้ว ทุบไป1ดอกครับผม แล้วก็2ดอกครับแล้วก็ดอกที่3จะว่าไงหือมาอย่างต่อเนื่อง นะขอดีๆกดข้ามไปปุ๊บฟังเสียงผู้หญิงผู้ชาย เอ้ยเสียงมานั่นแหละไอโอนาสวย สวยครับโอ้โห แต่ไอโอนาก็เล่นจัดอยู่นะเนี่ยผมว่ารอบที่2เนี่ยออกมาได้โอเคมากเลยนะ10 20 30 40 50 60นะครับผม60ได้ไอโอนามา2ตัวแต่ว่าคนละร่าง <laughs> โอเคเล่นตลกไปเนี่ยเฮ้ย ไปกันต่อครับผมทุบต่อเนื่องเลยได้ไหมเฮ้ยทำไมมันมีแอนิเมชันกระตุกกระตุกวะมันต้องของดีหรือเปล่าแน่นอนไอโอนาออกมา5ตัวไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่ะไปแล้วครับผม1ดอกโอ้ยไอโอนาปลด2เองเหรอ เพราะทำไมผมถึงบอกว่าปลด2จริงๆผมคิดว่าน่าจะสุ่มการันตีได้อยู่ในช่วงเวลาที่ตู้มันยังไม่หมดนะโอ้โหไม่ออกว่ะไปกันต่อครับผม1ดอก2ดอกแล้วก็ดอกที่3ไม่ออกด้วย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมอันนี้น่าจะไม่มา1ดอกครับผมแล้วก็ดอกที่2ไอโอน่ามาติดต่อกันได้ไหมอย่าหลุดเลทเถอะฮึบโอเคมาแล้วนะครับผมดอกที่3กดข้ามไปครับจังหวะนี้ขอไม่ฟังเสียงดูเต็มตานั่นแหละมันต้องแบบนี้ เฮ้ยโอ้ยออกต่อเนื่องแต่ได้เบลล่าสวยสวยเลยนะครับผมหลุดเลททำไมไม่เป็นแบบตรงตู้วะไหนๆมันก็ออกแล้ววะ <laughs> เฮ้ยไอโอน่าปลด3 GM ทีมงานขอเหอะนะครับผมฟังเสียงผมอยู่ขอ จากใจคนรักไอโอน่ามาเหอะนะครับผมเอ้ยทุบ ได้3ไหมวะมันต้องได้3แหละฮึบเราข้ามไปเลยครับผมขอ3อย่าหลุดเลทเอาเลท 25% มาเบลล่าโอ้โหใจเสียเลยกู เรียบร้อย <laughs> หลุดครับผมโอ้โหน่าจะได้ปลด3อยู่นะครับผมในช่วงระยะเวลากว่าตู้มันจะออกนะผมจะสุ่มไปเรื่อยๆมาอีกดอกหนึ่งเอ้ยอุ้ยไม่ทุบว่ะโอ้โห มันจะหมดแล้วเนี่ยได้แค่ปลด2เองเหรอ ฮึบต่อไปครับผมอ่ะ1ดอก1ครับผม แล้วก็2ครับแล้วก็3เอ้ยไม่บานะครับผมโอเค เดี๋ยวลองไปหาทางด้านของตั๋วสุ่มเพิ่มเติมอีกนะครับผมเผื่อแบบว่าได้มาสุ่มต่อเนาะทางด้านของกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมไหนวะโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันรอบสุดท้ายครับยังไงผมก็ต้องเอาไอโอนาปลด3ให้ได้นะครับผมก่อนตู้จะออก10 20 30โอ้โห แม่งเอ้ยมีอยู่ประมาณ30ครั้งแล้วโอเคตัวนี้ไปก็เป็น40ครั้งนะครับผมไม่พอเราต้องเติมเพิ่มทีหลังต้องดองไว้เยอะๆนะเนี่ยตู้ทางด้านของไอ้นี่1 2แล้วก็ทุบอีก โคตรใจร้ายเลยไอโอนาเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไอโอนาสักนิดหน่อยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ
あなたのことは覚えバートリー家の戦士、
ตีแบบเน้นการโจมตีปกติครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะมันจะมีการตีตามโล่ของนางด้วยซึ่งโล่ของนางเนี่ยมันจะมีการเจนให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเอาให้หนาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแค่ตัวของเขาเนี่ยมันสามารถ
日没島のルロー封印の地の犠牲者、そして私と幾千の過去を共にしたノア・ネバーナイト。
สร้างโล่ให้หนาแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไอโอนาอีกร่างหนึ่งมาก็ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้ก็คงจะเล่น กับไอโอนาร่างเก่านะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลงคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามรีบทำนะครับผมคลิปรีวิวไอโอนามาให้กันแล้วกันเนาะหลังจากลงคลิปนี้